สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสบายดีกันยามแลง พี พี เอฟ ซี ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือห้าโมงแลงนั่นเอง ซึ่งมื้อนี้อากาศอยู่ลองซานอากาศหนาวเย็นฝนตกลินเบิดมื้อเลยอยู่บ้าน พี เอฟ ซี อากาศเป็นจั่งใดคอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อซึ่งเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ พี เอฟ ซี ก็คือมีคู่รักสาวแคนาดาคู่หนึ่งเนาะเพิ่นได้มาเที่ยวไทยซึ่งเพิ่นบอกว่าย้ำว่ามาเที่ยวไทยบ่ถึงหนึ่งวันเพิ่นต้องได้รีบจองตั๋วบินไปที่อื่นเลย พี พี เอฟ ซี เพราะเพิ่นบอกว่าประเทศไทยนะบ่ตอบโจทย์เพิ่นในเรื่องการท่องเที่ยวว่าซั่นซึ่งเพิ่นแทนนามตัวเองว่าเป็น backpacker ท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตวัฒนธรรมการใช้ชีวิตแบบพื้นบ้านแต่เพิ่นดันไปจองดันไปเที่ยวที่แรกของประเทศไทยอยู่ที่ภูเก็ต <laughs> แล้วผู้ใดก็ฮู้เนาะภูเก็ตก็คือเป็นเมืองของนักท่องเที่ยวเป็นเมืองของชาวต่างชาติอยู่แล้วที่แบบผู้ใดมาก็ต้องได้ไปสิไหน พี เอฟ ซี แต่มันดันบ่ตรงบ่ตรงในในที่ที่แบบเพิ่นเที่ยวเพิ่นหันสิมักเที่ยวสไตล์แบบ เงียบๆว่าซั่นซะ พี เอฟ ซี สไตล์แบบเรียนรู้วิถีชีวิตเนาะอืมแต่เพิ่นดันไปผิดที่อ่ะเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองก็ได้มาจากช่องไทยโฟกัสข่าวเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจคลิปต้นฉบับหลายๆก็ฝาก พี เอฟ ซี ไปติดตามช่องเพิ่นได้เลยเด้อโอเคปะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของเพิ่นกันแล้วน้องลี่เองสิมีความคิดเห็นของตัวเองมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ในท้ายคลิปวิดีโอ พี พี เอฟ ซี แล้วเราค่อยไปรวมกันอยู่ในท้ายคลิปวิดีโออีกเทื่อนึงไปไปเบิ่งคลิปกัน
อะไรทำไมนักท่องเที่ยวรายนี้มาเที่ยวประเทศไทยได้ไม่ครบหนึ่งวัน
มาเบิ่งกัน
แต่เจ้าตัวกลับบอกว่าเธอต้องหาตั๋วบินไปที่อื่นซะแล้ว
อืม
พร้อมทั้งบอกว่าประเทศไทยไม่ตอบโจทย์สำหรับเธอเลย
อืม
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาคู่รักคู่หนึ่ง ทั้งสองเดินทางแบบแบ็คแพคเกอร์มาเที่ยวในประเทศไทย
ครั้งแรก
ทั้งสองเรียกตัวเองว่าเป็นนักเดินทาง ท่องเที่ยวไปทั่วโลกเป็นแบ็คแพคเกอร์ที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ
อืม
เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรม และซึมซับวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละที่ที่พวกเขาไป
อืม
ซึ่งพวกเขาเน้นเดินทางเพื่อศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่น และไม่เน้นไปในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม
อืม
ซึ่งประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ หลังจากที่พวกเขาตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยเป็นครั้งแรก และสถานที่แรกที่พวกเขาตัดสินใจไปเยี่ยมชมก็คือภูเก็ต
ภูเก็ต
ซึ่งเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองแห่งนักท่องเที่ยว ที่คนไทยมักจะรู้ดีว่าที่นั่นจะมีชาวต่างชาติทั้งมาเที่ยว และมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
อืม
มากถึงขนาดถูกเรียกว่าภูเก็ตเป็นเมืองตากอากาศของชาวต่างชาติกันเลยทีเดียว
อืม
ซึ่งนักท่องเที่ยวคู่นี้หลังจากที่พวกเขาได้บินมาที่ภูเก็ตแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพวกเขามันไม่ใช่ความประทับใจ เพราะตั้งแต่พวกเขามาถึงภูเก็ต ทุกสิ่งทุกอย่างในที่แห่งนี้ก็เหมือนจะไม่เหมาะกับพวกเขา
อืม
ถึงขนาดทำให้พวกเขาต้องบ่นเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาพบเจอ เธอบอกว่าประเทศไทยไม่ตรงปกเอาเสียเลย
ไม่ตรงปก
และไม่มีความน่าเที่ยวสำหรับพวกเขาแม้แต่น้อย
อืม
เขาก็บ่นว่าภูเก็ตมันเป็นการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจซะส่วนใหญ่
อืม
ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนในภูเก็ต ก็ต้องจ่ายเงินและมีแต่เรื่องการค้า ไม่มีการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ พวกเขาไม่เจอผู้คนท้องถิ่นเลย
อืม
แล้วในภูเก็ตนักท่องเที่ยวก็มากเกินไปพวกเขาไม่ต้องการแบบนี้
อืม
ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนๆก็เจอแต่ชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลย
อืม
เป็นการท่องเที่ยวต่างประเทศที่ไม่เหมือนมาเที่ยวต่างประเทศเลย เพราะพวกเขาแทบจะไม่เจอผู้คนท้องถิ่นแม้แต่คนเดียว มันเลยทำให้การมาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้ของพวกเขา ไม่มีความสุขเลยพวกเขารู้สึกผิดหวังกับการมาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้ จนพวกเขาตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อเดินทางไปยังประเทศใกล้เคียง
อืม
ซึ่งไปทางที่พวกเขาจะไปก็คือกัมพูชา ลาวและเวียดนาม
อืม
จากเรื่องราวนี้มันก็ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อย เข้ามาถกเถียงกันถึงเรื่องการเลือกเดินทางมาเที่ยวในเมืองไทยของทั้งสองคนว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผล
อืม
ที่ทั้งสองเลือกมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ทั้งที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบเรียนรู้วัฒนธรรมผู้คนในท้องถิ่น
อืม
เพราะภูเก็ตเป็นเมืองแห่งนักท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทั่วโลก ใฝ่ฝันจะมาที่แห่งนี้ แต่ถ้าใครชอบเที่ยวแบบธรรมชาติที่นี่ก็ไม่เหมาะสม
อืมแม่นแม่น
หลังจากคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น มีทั้งชาวต่างชาติที่เคยมาเที่ยวประเทศไทย และก็คนไทยเองที่เข้าไปแสดงความคิดเห็น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันก่อนเลยค่ะ ความเห็นนี้เขาบอกว่ามันน่าตลกมากๆ ฉันใช้เวลา สามสิบ วันในภาคใต้ของประเทศไทย และฉันก็ไปเกาะเล็กๆในท้องถิ่นด้วยฉันสามารถทำได้หลายๆอย่าง
อืม
อีกความเห็นบอกว่า ไม่ผิดที่เขาจะคิดแบบนั้นเพราะ ในเมื่อการท่องเที่ยวไทยโปรโมทแต่รูปขี่ช้างรำไทยต่างชาติเขาก็คิดแบบนั้น
อืม
เพื่อนของฉันยังถามเลยว่าคนไทยขี่ช้างเป็นทุกคนใช่ไหม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยคือสถานที่สุดโปรดฉันเคยไปมา
อืม
จะใช้เวลาเพียงวันเดียวตัดสินใจเรื่องนี้ อีกคนก็บอกว่าน่าสงสารนะครับ เมืองไทยมีครบทุกบทบาทอยากเที่ยวแบบไหนก็มีให้เลือก คุณน่าจะหาข้อมูลก่อนไปเที่ยวต่างประเทศ ความเห็นนะครับความเห็นนี้เขาได้มีการแสดงความคิดเห็นต่อมา แบบประชดประชันนะคะ โดยเขาบอกว่าคุณควรไปซีเรียหรืออัฟกานิสถาน ที่มีนักท่องเที่ยวไม่มากนัก และคุณก็จะมีเวลามากมายเพื่อสำรวจทั้งสองประเทศนี้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าแนะนำให้เธอขึ้นไปทางเหนือ ไม่งั้นก็ไปภาคอีสาน รับรองเจอคนท้องถิ่นและวิถีการใช้ชีวิตของคนไทยอย่างแน่นอน
อืม
รวมถึงโซนนอกเมืองด้วย ที่นั่นมีวิถีชีวิตแบบบ้านธรรมดาธรรมดาให้ดูเยอะแยะ
อืม
ความเห็นต่อไปขอแสดงความเห็นว่าประเทศไทยมีพื้นที่ ห้าแสน กว่าตารางกิโลเมตร จากเมืองเดียววันเดียวแล้วคุณไม่คิดบ้างหรือว่าประเทศนี้มีอะไรให้สำรวจอีกบ้าง ความเห็นนี้เขาบอกว่า ฉันขอแนะนำให้คุณลองไปเที่ยวที่กระบี่ และเกาะต่างๆรอบๆดูอย่างเช่นเกาะ พีพีหรือเกาะลันตา
พีพี
รวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ทางภาคเหนือด้วย ที่นั้นมีความเป็นท้องถิ่นและมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าภูเก็ต คนคอมเมนต์นี้เขาบอกว่า สัปดาห์ก่อนฉันกับสามีไทยไปเที่ยวสุพรรณบุรีไม่เจอคนต่างชาติเลย ทุกคนพูดภาษาไทยกับฉันด้วยซ้ำฉันเลยสงสัยว่า พวกคุณเป็นนักท่องเที่ยวมืออาชีพจริงหรือเปล่า เพราะเรื่องแค่นี้ยังไม่รู้เลย ฉันมั่นใจว่าสถานที่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็ไม่ได้มีแต่ชาวต่างชาติเยอะเหมือนที่ ภูเก็ต
อืม
คนต่อไปนะ เขาได้แสดงความเห็นไว้ว่า พวกคุณเป็นนักท่องโลกไม่ใช่นักท่องเที่ยว แต่พวกคุณก็บินตรงไปยังเกาะที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศประเทศไทย
อืม
และคุณก็รู้สึกแปลกๆมันช่างน่าจริงๆ อยากเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านท้องถิ่นไปยังจังหวัดอื่นได้นะ
อืม
ภูเก็ตคือเมืองของนักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนมากอยู่แล้ว ถ้าคุณชอบแบบธรรมชาติคุณก็พากันขึ้นดอยหรือไปที่ที่ไม่มีฝรั่งก็เยอะแยะ นอนอยู่บ้านก็ต้องใช้เงิน ใครๆเขาก็อยากไปเที่ยวเมืองไทย เพราะที่นั่นมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากภูเก็ตมีอีกมากมายที่น่าเที่ยว นอกจากความคิดเห็นของตาชาวต่างชาติแล้ว ก็ยังมีความคิดเห็นของคนไทยอีกมากมาย เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคนไทยกันนะคะ คนไทยท่านแรกบอกว่า ฉันอยากแนะนำให้คุณไปเที่ยวที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
เพราะที่นั่นเป็นที่ที่เที่ยวสำหรับคนที่ชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ
อืม
เรียนรู้ว่าวัฒนธรรม และเข้าถึงคนท้องถิ่นได้ง่าย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อยากให้คุณลองไปเที่ยวที่เชียงใหม่ดู ถ้าภูเก็ตคงไม่เหมาะสำหรับสายเที่ยวแบบคุณ
อืม
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่เชียงใหม่เป็นเมืองที่สงบลมเย็นฉันแนะนำให้คุณไปที่นั่น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ภูเก็ตเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันอยากให้คุณลองเปิดใจอีกครั้งไปเที่ยวที่เชียงใหม่ดู
เป็นจังไดกันเด้ พี เอฟ ซี หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอนำ พี เอฟ ซี คอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้เด้อ พี เอฟ ซี เด้อเพราะว่าหน้าตอนนี้ YouTube เขาเจ้าถ้าหากเราคอมเมนต์คำที่แบบแรงๆนะมันสิบ่โซขึ้นมาใน YouTube ได้ พี เอฟ ซี เนาะมันสิบ่โซขึ้นมาแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฮั่น YouTube เองอืมค่อนข้างปิดกันเกี่ยวกับคำเว้าแหงๆสินะคือเมื่อวานนี้นะ พี เอฟ ซี น้องลี่เองอ่าคลิปที่น้องเพิ่นคนที่เผาเงินบาทเนาะน้องลี่เองตั้งชื่อคลิปว่าเผาสิไหน พี เอฟ ซี ติดเหลืองเลยต้องต้องบ่ได้ใช้คำนั้นจึงจึงสามารถเผยแพร่ลงไปได้สินะซึ่ง YouTube บ่ค่อยสนับสนุนเรื่องเรื่องใช้ความรุนแรงสินะเนาะ พี เอฟ ซี เนาะอืมอ่าบัดนี้น้องลี่เองความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกจังไดความจริงน้องลี่เองคิดคิดว่ามันบ่ค่อยสมสมเหตุสมผลปานใดคือว่าแหละเนาะถ้าสมมุติเฮาเป็นสายเที่ยวแบบบ่แม่นสายเที่ยวที่ไปเที่ยวไปเที่ยวแบบสายง่ายๆไปไสก็ได้สินะมันก็คงบ่เหมาะเนาะเพราะว่าเพิ่นแบบเน้นหนักเจาะจงไปที่แบบเรียนรู้วัฒนธรรมอ่าท้องถิ่นอยากเข้าถึงผู้คนในท้องถิ่นและแน่นอนเพิ่นดันเลือกไปภูเก็ตเนาะภูเก็ตพัดดันเป็นที่ที่แบบนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกอยากมาสิไหน พี เอฟ ซี ก็เลยแบบบ่บ่ตรงเป้าแต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของน้องลี่เองคือจังนี้เลย พี เอฟ ซี ทุกๆเทื่อที่น้องลี่ไปเนาะ เอฟ ซี สิมักว่า เอฟ ซี สิมักให้มักเว้าให้น้องลี่ว่าเอ๊ะเรื่องแค่นี้ก็ถ่ายลงสิไหน พี เอฟ ซี ความจริงมันมันก็แม่นแหละมันเป็นเรื่องแค่นี้สำหรับสำหรับคนที่เห็นบ่อยๆสินะแต่มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับน้องลี่ผู้ที่บ่เคยเห็นสินะแล้วเวลาที่น้องลี่เจออีหยังที่แบบบ่ค่อยดีหรือว่าเจอการบริการที่บ่ค่อยดีถ้าถามว่าเคยเจอบ่มันก็เคยเนาะ พี เอฟ ซี เนาะเอาตรงๆเลยมันก็เคยแต่ว่าน้องลี่เองบ่ค่อยออกมาเว้าบ่เคยถ่ายคลิปลงสินะเพราะว่าหยังเพราะว่าน้องลี่เองเวลากินอีหยังที่แบบบ่ถูกปากคือกันหรือไปเที่ยวในสถานที่ที่ตัวเองบ่ค่อยมักสินะน้องลี่เองก็บ่ค่อยบ่ค่อยเฮ็ดคลิปลงเว้าให้ดอกเพราะว่าหยังเพราะว่าน้องลี่เองบ่สามารถแบบเฮาบ่สามารถเอาแค่แบบจุดเล็กๆของเฮาไปตัดสินได้ พี เอฟ ซี เพราะว่าหยังเพราะว่าคนอื่นเขาเจ้ามาเขาเจ้าบ่ได้เจอคือเฮาเด้อืมคนอื่นเขาเจ้าอาจสิมักในในสิ่งที่เฮาบ่มักสิใน พี เอฟ ซี เนาะแต่การทำคลิปนี้น้องเหน่งก็รู้สึกว่ามันแรงเกินไปเนาะที่ที่บอกว่ามาเที่ยวแค่แบบบ่ฮอดวันต้องได้รีบจองตั๋วอ่าไปเลยไปประเทศอื่นเลยแล้วก็บอกว่าบ่ตรงปกอีกสินะและการกินอาหารคือการณปัจจุบันนี้เห็นนักรีวิวหลายๆคนมักตำหนิมักโจมตีฮ้านบางฮ้านจนเฮ็ดให้การเฮาตำหนิแบบเฮาเป็นคนสาธารณะอีใน พี เอฟ ซี แค่แบบคำเว้าของเฮาเล็กๆน้อยๆนะมันสามารถเฮ็ดให้กิจกรรมของคนคนนึงสามารถปิดตัวไปได้เลยยิ่งผู้ใดเป็นคนดังๆนี่นะ มีผลกระทบแฮง พี พี เอฟ ซี น้องเลียงบอกเลยเนาะก็คือจังคือนักรีวิวสินะเขาเจ้าไปซิมฮ้านนี้ แล้วมันเวลาเอามารีวิวมันก็สิเห็นเป็นโลโก้ของฮ้านสินะ พี เอฟ ซี แล้วก็บอกตินู่นนั่นนี่ว่าบ่แซ่บสินะ แล้วมันฮ้านนั้นแน่นอนได้รับผลกระทบแน่นอน แล้วบัดทีนี้อ่ามีนักรีวิวคนหนึ่งมีนักรีวิวอาหารคนหนึ่งของประเทศไทยที่น้องเลียงมักคำเว้าของเพิ่นแฮงนั่นก็คือ เราไม่สามารถเอาลิ้นของเราเพียงอันเดียวนี่นะไปสามารถตัดสินว่าอาหารนี้อาหารจานนี้อร่อยหรือไม่อร่อย เพราะว่าอ่าคนเฮากินบ่คือกันบางคนมักหวานบางคนมักส้มบางคนมักเค็มสินะเฮาบ่มักเฮาก็แค่แบบ โอเคบ่ลงก็ได้สินะเฮาไปเจออันไหนมักเฮาก็แค่ลงแล้วก็บอกโตผู้ใดที่แบบมักกินแล้วมักคือเฮาก็มักไปสินะ พี เอฟ ซี อันนี้น้องเองมักแฮงแล้วมันก็คล้ายๆกับอันนี้แหละ ถ้าเฮาไปเที่ยวในที่ที่เฮาบ่มักเฮาก็แค่ไปที่อื่นบ่จำเป็นต้องโจมตีก็ได้เนาะ พี เอฟ ซี เนาะ ประมาณนี้เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวน้องลี่เองขอตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีจ้า